ได้มาแล้วครับกับ iPhone Air ฮะรุ่นที่ใครๆหลายๆคนก็คิดว่าไม่คุ้มแน่นอนฮะที่ซื้อมาใช้ครับ แต่ทำไมฟิถึงยังเลือกน้องคนนี้มาใช้อยู่ฮะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะมาแชร์ให้ฟังครับ ในคลิปนี้ฮะฟิกก็คงจะไม่พูดในเรื่องของสเปคทั้งหมดนะฮะเพราะว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วละครับแต่ว่าจะมาพูดถึงนะฮะว่าอะไรคือสาเหตุนะครับที่ให้ต้นปี สองพันยี่สิบหก ปีนี้เนี่ย iPhone Air ดูเป็นรุ่นที่น่าจัดมากๆครับซึ่งเมื่อเทียบกับ iPhone สิบเจ็ด เออฟิลิปไม่มี iPhone สิบเจ็ด เนาะดูเหมือนว่า iPhone สิบเจ็ด เนี่ยจะเหนือกว่าหลายๆด้านฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องแบตเตอรี่แล้วก็ราคาที่ดูเหมือนว่าจะคุ้มกว่าครับขณะที่ iPhone Air ฮะกล้องเดี่ยวแบตน้อยราคาก็แรงซะด้วยครับ คือเดิมทีนะฮะค่าตัวของน้องตอนเปิดตัวเนี่ยราคาคือแรงมากๆครับก็คือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย กันเลยทีเดียวครับเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ฮะยอมรับว่าไม่คุ้มแน่ๆครับในราคานี้นะขยับอีกสักนิดนึงครับก็จะได้เป็นรุ่นโปรแล้วนะฮะหรือว่าจะลดค่าตัวลงมาจัดรุ่นเริ่มต้นก็ได้ครับอย่าง iPhone สิบเจ็ด เนี่ยดูเหมือนว่าจะคุ้มกว่าด้วยซ้ำครับแถมสเปคเนี่ยดีกว่า iPhone Air ซะด้วยแต่ตอนนี้นะฮะ iPhone Air เนี่ยลดราคาลงมาถึง เจ็ดพัน กันเลยทีเดียวฮะก็จะเหลือแค่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับโดยราคาที่ลดตรงนี้ฮะก็จะลดแค่เฉพาะของตัวแทนแล้วก็เครือข่ายเท่านั้นครับส่วนที่ Apple น่ะยังคงขายราคาเดิมนะฮะแถมถ้าเกิดว่าใครไปเจอในแอปนะฮะแล้วมีคูปองส่วนลดเนี่ยราคาเนี่ยจะเหลือแค่ สามหมื่น ต้นๆฮะหรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ถึง สามหมื่น ด้วยซ้ำครับดังนั้นก็เท่ากับว่า iPhone สิบเจ็ด แล้วก็ iPhone Air เนี่ยราคาใกล้เคียงกันเลยฮะนี่ก็เลยเป็นสาเหตุแรกนะครับที่ฟิปเลือก iPhone Air มากกว่าครับเพราะว่ามันดูคุ้มกว่าฮะที่จะซื้อตอนเปิดตัวตอนนั้นครับเพราะว่าเราเหมือนได้ส่วนลดไปเกือบหมื่นกันเลยทีเดียวฮะแต่ก็เชื่อเลยครับว่าหลายคนก็ยังมองว่า iPhone สิบเจ็ด เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดูคุ้มกว่าด้วยซ้ำครับซึ่งอันนี้ฟิปก็ยอมรับว่าจริงแหละครับแต่ก็เพราะว่าสาเหตุที่สองฮะที่ฟิปเลือก iPhone Air มากกว่าครับก็คือ feeling ฮะมันคืออารมณ์ล้วนๆเลยครับที่อยากจะลองอะไรใหม่ๆจากตัว iPhone Air ครับทั้งในเรื่องของความบางความเบาฮะรูปลักษณ์ใหม่ครับที่มันรู้สึกว่ามันดูหรูมันดูติดแกรมฮะจากคนที่เคยใช้รุ่น iPhone Pro Max มาก่อนเนี่ยมันรู้สึกว่าอยากลองอะไรใหม่ๆบ้างคือถ้าไม่ติดนะครับว่าจะต้องใช้รุ่น Pro Max ในการทำงานจริงๆเนี่ยฟิลก็คงจะหยิบเป็นรุ่นเริ่มต้นในการใช้งานมากกว่าครับและการที่ iPhone Air เนี่ยออกมาในปีนี้ซะด้วยฮะมันให้ความรู้สึกว่าอยากลองเลยฮะซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งจะได้มาครับก็อาจจะยังบอกไม่ได้นะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างแต่ความรู้สึกแรกที่ฟิปได้เลยฮะตอนแกะกล่องนะครับก็คือ feel ลูกคุณหนูนะฮะแล้วก็ดูแพงฮะซึ่งมันก็ดูแพงจริงแหละเนาะและแน่นอนละครับก็ในเรื่องของความน่ารักกับน้ำหนักที่ค่อนข้างจะเบามากๆเลยฮะส่วนตัวเนี่ยก็น่าจะหยิบมาใช้ในการแชทหรือว่าการโทรฮะรวมไปถึงกับการลงแอปธนาคารนะฮะในการสแกนจ่ายต่างๆครับเพราะว่ามันรู้สึกว่า มันถือถนัดดีฮะ สาเหตุที่ สาม ก็คือในเรื่องของดีไซน์ครับที่รู้ๆกันอยู่แล้วแหละฮะว่ามีความบางมากๆครับแบบไม่เคยมีมานานฮะกับตัว iPhone ครับขอบสแตนเลสเงานะฮะที่ตัดกับตัวฝาหลังครับที่สร้างความพรีเมียมครับโมดูลกล้องนะฮะที่มีความแปลกใหม่กับ iPhone รุ่นนี้ครับทำให้เราสามารถมาใส่ลูกเล่นในการติดสติกเกอร์น่ารักน่ารักได้อีกครับแค่นี้เนี่ยก็กินขาดชนะกับตัว iPhone สิบเจ็ด แล้วนะที่ดีไซน์เนี่ยไม่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้สักเท่าไหร่นั่นเองครับสาเหตุที่สี่นะครับก็คือการซื้อประสบการณ์ที่ไม่เคยมีมานานครับหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นการซื้อประสบการณ์ที่ดูไม่ค่อยคุ้มฮะแล้วก็ดูแพงเกินไปครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาลดเหลือแค่ สามหมื่น ต้นๆแบบนี้เนี่ยส่วนตัวก็เลยมองว่ามันดูคุ้มกว่าครับกับการที่จะซื้อตอนช่วงเปิดตัวนั่นเองครับคือจากที่ได้ลองสัมผัสเครื่องจริงนะฮะมา สองถึงสาม ครั้งแล้วนะฮะก็รู้สึกว่ายังชอบน้องรุ่นนี้ครับคือน้องเนี่ยดูน่าดึงดูดมากๆเลยครับมันเป็นประสบการณ์ที่เราอ่ะไม่ได้สัมผัสมานานแล้วจริงๆครับโดยเฉพาะกับตอนที่แกะกล่องนะครับก็คือความรู้สึกเนี่ยใจเต้นรัวๆเลยฮะรู้สึกว่ามันดูว้าวไปสักทุกอย่างกันเลยทีเดียวครับนอกนั้นนะฮะก็คือต้องไปลองสัมผัสกับประสบการณ์ใช้งานจริงๆครับซึ่งจุดนี้นะฟิบยอมรับอยู่แล้วครับและก็พร้อมที่จะสัมผัสอย่างแน่นอนฮะยังไงก็ฝากติดตามกันหน่อยแล้วกันนะครับ พูดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับถ้าจะให้ถามนะฮะว่าคุ้มแค่ไหนที่จะจัดนะครับหรือว่าถ้าจัดจริงๆแล้วเนี่ยควรจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนนะครับส่วนตัวเนี่ยมองว่าอาจจะไม่ได้คุ้มขนาดนั้นครับกับการที่จะหยิบมาใช้งานแบบจริงๆจังๆเลยฮะต้องมองที่อารมณ์ของเราก่อนนะครับว่าเรามีความชอบหรือว่าต้องการน้องมากแค่ไหนครับเพราะว่ายังไงเนี่ย iPhone สิบเจ็ด เนี่ยก็ยังคุ้มกว่าอยู่แล้วแหละครับแต่สิ่งที่จะไม่ได้จาก iPhone สิบเจ็ด เลยครับก็คือประสบการณ์ใหม่ฮะสัมผัสใหม่ครับกับการมาครั้งแรกของ iPhone ที่บางเฉียบขนาดนี้ฮะส่วนไลฟ์สไตล์ของคนที่จะซื้อมาใช้งานจริงๆนะครับก็ส่วนตัวมองว่าเป็นคนที่ไม่ได้เน้นของการใช้งานกล้องหลังแบบจริงๆจังๆครับก็คือเน้นถ่ายรูปสวยๆติดแกรมนะฮะลงโซเชียลได้ครับโดยเฉพาะการถ่ายในโหมดสว่างเนี่ยอันนี้คือสวยกิ้งเลยฮะหรือจะหยิบไว้แชทบ่อยๆนะครับถือติดมือได้ตลอดฮะใช้งานเบาๆครับตัวเครื่องเนี่ยไม่หนักไม่หนาเกินไปฮะหรือว่าจะเอาไปแขวนนะฮะเป็นแฟชั่นแบบน่ารักน่ารักก็ยังได้ด้วยครับดังนั้นนะครับในคลิปนี้เนี่ยฟิวก็ขอยกให้ iPhone Air นะครับเป็น iPhone ติดแกรมของแท้ครับแต่ว่าแนบประสบการณ์ใหม่ๆนะฮะให้เราได้ลองใช้งานกันดูครับส่วนในคลิปหน้านะฮะฟิวก็จะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานจริงๆนะครับว่าใช้งานแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับอาจจะช้ากว่าคนอื่นไปสักหน่อยครับเพราะว่าเราซื้อหลังเขาอะเนาะแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ราคาที่ถูกกว่าเขาครับอันนี้ก็ถือว่าชนะขาดอยู่เนาะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับช่องของ PHILIPVERZE ฮะแล้วพบกันคลิปหน้านะครับ